ครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อย PD เรา
ครับผมก๊อฟทัศนัย โคตรทองนะครับ PD 4 จังหวัด <laughs> นครสวรรค์พะเยาสิงห์บุรีนนทบุรีครับ
พูดถึงการเตรียมงานของเราก่อนเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ในส่วนของ 3 จังหวัดที่จัดพร้อมกันก็คือมีนครสวรรค์พะเยาสิงห์บุรีจัดพร้อมกัน final 28 กันยายน ตอนนี้ได้ผู้เข้าประกวดครบแล้ว 30 คน แต่ว่าจะมีกำลังจะมีรอบ prelim ในรอบชุดว่ายน้ำ 14 กันยายนนะที่โรงแรมคาสเทลพัทยาที่พัทยาครับเพื่อเก็บคะแนนแล้วก็ไปเข้ากองกัน
อืม
24 ถึง 27 แล้วก็ final 28 กันยายนครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็กำลังเตรียมพร้อมอยู่ครับ
เชิญชวนสื่อมวลชนไปด้วยไหม
ไปได้ครับ เดี๋ยวเรามีประกาศให้ลงทะเบียนที่บริเวณหน้าเพจของเราเราไปร่วมไปดูว่าน้องเดินชุดว่ายน้ำ30 คนจะแซ่บขนาดไหน ริมสระว่ายน้ำ
สี่จังหวัด30 คน
วันที่ 14เดิน 3 จังหวัด
อ่า
นครสวรรค์พะเยาสิงห์บุรี
อ่า
ในวันนั้น เพราะว่านนทบุรีเราจัดแยกไปเลยครับ
อ่าฮะ จัดแยกไปที อ๋อครับ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวการเตรียมการก็คือแยกกันแยกส่วนกัน
แยกกัน
และเป็นยังไงบ้างครับคือนางงามพร้อมใช้ไหม
คือเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยของ3จังหวัดเนี่ยนครสวรรค์พะเยาสิงห์บุรี
ดูแลว
ทุกคนเก่งขายของเก่งมากให้ทำยอดแคมเปญ best seller ตอนนี้มีคนทะลุแสนไปแล้วหลายคน ซึ่งก็โอ้โหเริ่มหนักใจทั้งนครสวรรค์ก็เก่งพะเยาก็น่ากลัวสิงห์บุรีก็ขายเก่งแบบผิดหูผิดตาเลยแล้วแบบทำยอดแข่งกันมาก็ถือว่า
อืม
ค่อนข้างจะเลือกยากอยู่ใน3จังหวัดนี้นะครับ
เรียกว่าก็เข้าแคมเปญของพี่ณวัฒน์ตอนนี้ด้วย
ใช่ใช่แล้วเขาก็มาในรูปแบบของ business แล้วก็หลายคนก็มาในแนวทางของ Beauty Queen กันเยอะเพราะว่าตรงตามที่บอสต้องการในปีนี้พอดีก็เลยแบบโอ้โหคัดเลือกยากอยู่เหมือนกัน
ครับพูดถึงการเตรียมพร้อมแล้วคุณก๊อฟพูดถึง
ครับ
Facebook เรานิดนึง เกิดอะไรขึ้นฮะ
คือในโซเชียลผมเนี่ยคืออย่างที่ทราบดีผมเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยเนาะผมก็เปิดโซเชียลเป็น Public ก็คือแบบไม่ได้ปิด ไม่ให้แบบไม่ได้มีการปิดล็อก Facebook เอาไว้อะมันก็เลยมีพวกสแกมเมอร์เอารูปผมไปใช้ หลอกลวงไปจีบสาวไปหลอกให้โอนเงินมานู่นนี่นั่นแล้วก็ มีผู้หญิงที่เขา เป็นผู้เสียหายอ่ะ ยังมีบางส่วนเข้าใจว่ามิจฉาชีพมาเป็นผม
อืม
บางคนเขารู้ว่าเราเป็นนักข่าวก็เลยเขาก็ส่งหลักฐานมาแต่บางคนไม่รู้ว่าเราเป็นนักข่าวก็คิดว่าเราอ่ะเป็นมิจฉาชีพจริงๆก็ทักเข้ามานู่นนี่นั่นแล้วก็แบบทำให้มันเข้าใจผิดอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องประกาศลง Facebook แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเราไม่ได้เป็นสแกมเมอร์หรือมิจฉาชีพอย่างที่บางคนเข้าใจอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าตัวสแกมเมอร์เราตามตัวยากเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศแต่ว่าต้องมีการแจ้งความเพื่อยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นสแกมเมอร์หรือว่าเป็นมิจฉาชีพ
คือเขาดูดของเราทั้งรูปภาพทั้งอะไรรายละเอียดไป
ใช่ คือบางทีเราไลฟ์แล้วก็ลงคลิปในอินสตาแกรมแล้วเขาดูดไป แล้วมีช่วงหนึ่งที่เราใส่แมสเพราะช่วงโควิดใส่แมสในการไลฟ์หรือว่าลงคลิปในอินสตาแกรมเนี่ยครับแล้วเขาอะดูดเอาไปแล้วเหมือนทำแบบวิดีโอคอลไปหาผู้หญิงอะผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงแล้วมันเป็นหน้าเราจริงๆแล้วผู้หญิงเชื่อว่าเราอะเป็นคนวิดีโอคอลไปแล้วแบบไปหลอกให้รักแล้วไปหลอกให้โอนเงินอะไรแบบนี้ฝากเตือนนะผมไม่ได้มี Facebook ชื่ออื่นผมมีแค่ชื่อเดียวคือทัศนัยโคตรทองถ้าเกิดเป็นชื่ออื่นคือปลอมปลอมทั้งหมดเลยไม่ใช่ตัวจริงนะครับ
ถ้ามองแล้วปลอมเยอะไหมฮะ
เป็นร้อย account อ่ะ
เป็นร้อย account
เป็นร้อยร้อย account เป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วแบบในอินสตาแกรมก็เป็นร้อย user ที่แบบปลอมเป็นหน้าเรา Facebook ก็มีแบบไปอยู่ต่างประเทศไปชื่อเอ็ดเบิร์ดชื่ออะไรสารพัดสารเพไปหมดเลยแบบเป็นร้อยร้อย account อ่ะ
แล้วคือไปแจ้งความดำเนินคดี
ใช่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 
แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะจับได้แต่เราอาจจะแบบแค่บันทึกประจำวันปกป้องตัวเองแล้วก็ประกาศลงในเพจตัวเองนี้ว่า
ปกป้องตัวเองใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
มีคน หวังไม่ดีอย่างนี้เนาะอะไรอย่างนี้นะ
ถูกต้อง เพราะว่ามันมีผู้เสียหายบางส่วนที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วเขา ยังเชื่อว่ามิจฉาชีพนั้นอ่ะเป็นเราจริงๆเราก็ต้องแบบ
เป็นเรา
protect ตัวเองแล้วก็บอกให้เขาเข้าใจว่าเอ้ยมันคือสแกมเมอร์นะมันไม่ใช่เรานะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาโดนไปเยอะไหมฮะ
เอาจริงๆนะเขาบอกผมว่าเขาแบบ ฆ่าตัวตายเลยด้วยซ้ำจากการโดนหล้อกในครั้งนั้นซึ่งผมไม่ทราบว่าเขาโดนไปเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เขาก็แบบพิมพ์มาบอกใน message
โอ หมายถึงว่าหลอกให้ลงทุนหรือว่าเขายืมตังค์
เหมือนแบบ เหมือนจะมาหาแต่ให้โอนเงินไปให้ก่อน เข้าแก๊ปสแกมเมอร์เลยแบบอยู่ต่างประเทศนะเดี๋ยวจะบินกลับมาเดี๋ยวบอกขอยืมเงินค่าตั๋วเครื่องบินก่อนเฮ้ยมาถึงเมืองไทยแล้ว ส่งของจะส่งมาให้แต่ว่าส่งไม่ได้ก็โอนเงินไปถ่ายถอนให้กับศุลกากรอะไรแบบนี้ครับซึ่งเขาก็หมดไปเยอะถึงขั้นแบบคิดฆ่าตัวตายเขาก็เลยแบบว่าแค้นใจแล้วเข้าใจว่าเป็นเรา
อืม อืม
อะไรแบบนี้แต่ต้องแจ้งว่าไม่ใช่เรา
กลาย แล้วงี้ในมองมุมมองพี่คือ มองว่าเราจะปกป้องตัวเองยังไงหรือว่าให้คนที่เห็นเป็นชื่อเราแล้วยังไง
อืมอืมอืม
จะระวังยังไงหรือว่าทักทายมาถามเราตัวสักหน่อยว่า
คือ เออใช่คือผมมาพยายามประกาศแล้วเพราะว่าผมไม่อยาก
จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ให้ตัวเราเสียหายเพราะเราเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวเป็นทั้ง PD มิสแกรนด์คนเข้าใจผิดผมพยายามทำคือประกาศให้รู้ว่าเรามี Facebook ชื่อเดียวคือทัศนัยโคตรทอง Instagram คือ golf_ทัศนัยมีแค่นี้ไม่ได้มี user อื่นดังนั้นเนี่ยใครคือถ้าสงสัยทักมาถามผมใน user ที่ผมบอกไปก็ได้นอกเหนือชื่อนี้เป็นตัวปลอมทั้งหมดไม่ใช่ผมก็ระวังเอาไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะไปหลอกลวงให้โอนเงินอะไร
แล้ว ทาง Facebook หรือทางอะไรพวกนี้เราแจ้ง report เพื่อให้บล็อกสิ่งเหล่านั้นได้ไหมฮะ
คือผมเองพยายามไล่ report เพราะผมก็ทราบว่ามันเป็น user ไหนบ้างแล้วก็พยายามบอกให้คนรู้จักเนี่ยไปสืบไป report อะไรมาแล้วแล้วก็ให้ตำรวจช่วยตามแต่ตำรวจเขาบอกว่ามันก็ตามยากเพราะว่า user อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับก็เลยทำได้แค่บันทึกประจำวันแล้วก็พยายามกด report แล้วก็บล็อกไม่ให้เขาเอารูปเราไปใช้ในทางที่มันไม่ดี
หรือว่าให้ เพื่อนๆอะไรเงี้ยสังเกตก็ได้ว่าผู้ติดตามของเราหลักเท่าไหร่นะพี่ของพี่เท่าไหร่นะ
ใช่ คือใน Facebook ผมมันเต็ม 5,000 แล้วเพื่อนอ่ะแล้วก็มีคนติดตามประมาณ 20,000 ก็ประมาณนี้
ก็ให้สังเกตอย่างนี้ก็ได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าพวกนั้นมันอาจจะแบบยอดนิดๆหน่อยๆหรืออะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่อะไรพวกนั้นมันจะยอดน้อยกว่าใน Instagram ผมก็ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่าประมาณหมื่นกว่าๆนี่แหละครับนะถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ก็คือไม่ใช่ต้องระวังด้วยเพราะว่ามีหลายคนตกเป็นเหยื่อของพวกนี้ด้วย
ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเกิดผลกระทบไหมถ้าเกิดอยู่ดีๆเกิดเขาไปหลอกลวงผู้สนับสนุน ของเราจะทำยังไงล่ะฮะ
ใช่ ผมมากลัวเพราะว่าอย่าง ผู้เสียหายมีการแคปแชทที่บุคคลเหล่านี้ไปคุย แต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาหลอกลวงในทางชวนไปลงทุนมากกว่าลงทุนรูปแบบอื่นเช่นเทรดเงินหรือว่าลงทุนอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประกวดมิสแกรนด์แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะมีเกี่ยวข้องแบบแอบอ้างไหมว่าเฮ้ยเราเป็น
มีหลงบ้างหรือเปล่า
PD นะคุณมาเป็นสปอนเซอร์เรานะมาร่วมลงทุนกับเราอันนี้ผมกลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้นก็เลยต้องรีบประกาศ protect ว่าไม่ใช่ระวังสปอนเซอร์ก็ระวังถ้าเกิดเป็น user อื่นทักไปเป็นหน้าผมแต่มันไม่ใช่ผมต้องระวังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็โทรมาคุยโดยตรงดีกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าเพจจังหวัดที่ผมรับผิดชอบอยู่ผมประกาศแล้วว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็ติดต่อทางเบอร์ไหนจะมีแค่เบอร์ที่หน้าเพจเท่านั้นถ้าเกิดเบอร์อื่นไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็ฝากระวังด้วยละกัน
แล้วในส่วนของการจัดงานของเราพร้อมหมดแล้วยังรับ ผู้สนับสนุนเพิ่มเติมไหมแต่ว่านางงามเนี่ยเต็มแล้วล่ะ
รับ นางงามเต็มแต่ว่าตอนนี้นนทบุรีกำลังรับสมัครอยู่
อ๋อนนทบุรีก็มาอยู่
รับ 20 คนแต่ว่าเพิ่งมาประมาณ6คนแล้วก็นนทบุรีกำลังหาสปอนเซอร์อยู่ก็ได้สปอนเซอร์หลักเป็นโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ที่เป็นสถานที่จัดงานแต่ว่ายังรับสปอนเซอร์ได้อีกนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการ ปิดรับสมัครแล้วก็ final 30 พฤศจิกายน
ขยับออกไปอีกยังมีเวลา
ใช่ใช่
เอา3จังหวัดนี้ก่อน
เพราะว่าตอนแรกอะคิดว่าทำแค่3จังหวัดแต่แบบมันมาอีกอะไรก็เลยแบบต้องจัดแยกไป
ครับแล้วก็ ทีมงานเตรียมความพร้อมสบาย ไหมฮะ
ก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้วมาทำนครสวรรค์พะเยามาเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็ปีนี้คือสบายๆเพราะว่าด้วยความที่จัดพร้อมกัน3จังหวัดได้ก็เลยแบบ
เออ
production เดียวลงทุนครั้งเดียวเวทีเดียวแต่ได้3มงเลยก็ แต่ว่ามันจะหนักตรงที่ว่าเราต้องดูแลนางงามพร้อมกัน30คนในคราวเดียวมันจะหนักตรงนี้ต้องเตรียมห้องเตรียมที่เก็บตัวเตรียมชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแต่ว่าโอเคเอาอยู่
แล้วก็เดี๋ยวเผื่อรอพี่ณวัฒน์แถลงข่าววันที่3กันยายน
ใช่ใช่ใช่
ว่าเป็นแนวทางไหนอาจจะแบบมาปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ
ถูกต้องแต่เราก็มองเอาไว้แล้วว่าเราสามารถปรับได้กับเด็กที่มีอยู่ถ้าเขาต้องการแบบนี้เรามีไปเสิร์ฟถ้าเขาต้องการแบบนี้เรามีไปเสิร์ฟก็เดี๋ยวรอบอสอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรไหมฮะหรือว่าอยากจะเชิญชวน ให้มาขายบัตรไหมฮะ
ขายคือนครสวรรค์เนี่ย28 กันยายนมีคุณอิงฟ้าไปตอนนี้บัตรเริ่มจำหน่ายไปแล้วก็เริ่มแบบคนไปซื้อเยอะแล้วเพราะว่าคนอยากไปดูพี่อิงฟ้าแล้วก็กองเชียร์ของน้อง30คนน่ะโอ้เขาก็พยายามซื้อบัตรเพราะว่าบัตรอ่ะเรารวมเป็นยอด best seller ด้วยก็เลยแบบพยายามน้องก็เริ่มขายบัตรกันแล้วก็อยากเชิญชวนไปให้กำลังใจเพราะว่าเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนครสวรรค์ขับรถประมาณ2ชั่วโมงถึงแล้วนะที่นครสวรรค์ฮอลล์เซ็นทรัลนครสวรรค์ก็ไปกันได้ไปกลับได้สบายๆครับ
ครับจะขอบคุณผู้สนับสนุนอะไรยังไงอีกไหมฮะเพิ่มเติมหรืออะไร
ก็ขอบคุณ คือปีที่แล้วเราอาจจะตะกุกตะกักก็เป็นปีแรกแต่ปีนี้ผมได้รับการอนุเคราะห์จากสปอนเซอร์ดีมากๆไม่ว่าทั้งจะเป็นตัวของสปอนเซอร์ในกรุงเทพเองทั้งสปอนเซอร์ในจังหวัดเองก็ให้การสนับสนุนดีนะมีที่พักมีที่จัดงานแบบโอ้โหสบายมากแล้วก็ชุดอย่างชุดว่ายน้ำอะผมได้มา4แบรนด์แบบโอ้โหสลับกันใส่แทบจะไม่รู้จะใส่หมดยังไงอะไรเงี้ยก็ได้ใช้ใน4จังหวัดหมดเลยก็ขอบคุณมากแต่ว่ายังรับได้อยู่
อืม
ยังรับได้อยู่เพราะว่าเราต้องมีทุนในการดูแลนางงามในการเข้ากองต่อนางงาม4คนนะครับทุนมันต้องหลายแสนในการดูไหนจะโหวตไหนจะซื้อของกว่าเขาจะไปประกวดรอบแกรนด์ไทยผมมันใช้ทุนเยอะมากก็ถ้าเกิดว่ายังอยากเข้ามาก็เข้ามาได้รับหมดเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ยินดีครับ
ได้ขอบคุณครับ